นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
โดย นิติพลคลินิก สนับสนุนโดยวิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง Superstar College of Asia Latitude Condo a b a c บางนา บริษัท Master Ad จำกัดมหาชน โรงงานผลิตจอสกรีน LED Ice LED
น้องตาววันนี้ไม่มีคุณพ่อคุณแม่มาด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ดีครับพี่จะได้แทะลมได้เต็มที่
คุณเล่นไปแล้วครับเมื่อกี้ Tape ก็ record ครับ
record อยู่นะครับตาวครับตื่นเต้นไหมครับวินาทีก่อนที่จะย่างเท้าเข้าไปบนเวที Thailand Most Famous ครับ
ย่างเท้าก็ร้อนแย่เลยครับ
เท้าไม่ใช่ไก่ย่างครับ
ครับ
ที่สุดเลยค่ะเพราะว่าหนูในชีวิตหนูไม่เคยร้องเพลงแล้วเวทีนี้แบบต้องร้องเพลงจากคนที่แบบร้องเพลงไม่เป็นเลย
อะไรอย่างนี้อะไรเป็นจุดแข็งของหนูเพราะบางคนเขามาสายร้องเพลง
ความมั่นใจค่ะ
โอเคเต็มที่ยิ้มเอาไว้พี่มันเป็นเสน่ห์นะ
ค่ะพี่
เต็มที่นะคะ
ขอบคุณมาก
กรรมการเรียกแล้ว
ครับมาตาวนะฮะ
เชิญครับตาวครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้มาพบกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปค่ะ
ชื่อตาวค่ะอายุ 21 ปีกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยศรีปทุมคณะนิเทศศาสตร์ค่ะมีวันหนึ่งหนูจะนั่งรถไปสอบแล้วมันก็สายแล้วมากเป็นเวลา 8 โมงอะค่ะเป็นเวลาที่ทุกคนรีบแล้วรถติดมากแล้ววันนั้นหนูก็เห็นป้าคนหนึ่งกำลังเข็นรถตู้เก่าๆคันสีเขียวๆแบบเข็นคนนึงไม่ไหวแน่นอนหนูก็มองแบบทำไมไม่มีใครมาช่วยแกเลยหนูก็เปิดประตูรถลงไปเลยกลางถนนแล้วก็เดินไปหาป้าคะหนูช่วยป้าหันมายิ้มขอบคุณมากลูกขอบคุณมากหนูประทับใจใบหน้าป้าที่เขาแบบเฮ้ย ขอบคุณมากอะไรอย่างนี้แล้วแบบมันติดตามันรู้สึกอิ่มใจภูมิใจเล็กๆ <laughs> พอนั่งรถไปกะว่าแบบคงสอบไม่ทันคงต้องไปทำเรื่องแต่อาจารย์ก็ให้สอบง่ายๆหนูก็เออเนาะเวลาทำความดีแล้วมันมีอะไรตอบแทนมันก็รู้สึกดีค่ะ
น้องตาว ดูเรื่องราวเมื่อกี้แล้วน่ารักมากเลยนะ
น่ารักครับแต่ผมว่าน้องเขายังมี character บางอย่างที่ดูเป็นเด็กๆอยู่
ใช่ดูเด็กเนาะ
ดูเด็กมากครับ
ดูน้องในตู้ดีไหม
ได้ค่ะ
ดีครับ
ดร.ขวัญใจช่วยทำการสแกนน้องด้วยค่ะ
ออร่าออร่า ออร่า คุณมีออร่าไหม ว้าวมาถึงสาวหวานหน้ากลมสูงยาวเข่าดีตาโตฟันสวยคิ้วงามใช่เลยจุดนั้นร่าเริงยิ้มเก่งสดใสส่วนสูง173อก 31.7 เอว 25.2 สะโพก 35 น้ำหนัก 49 ยืนในตัวดร.ขวัญใจทั้งวันก็ไม่เมื่อยอายุ 21 ปี ออดออด
ต้องดูตัวจริงว่าสวยหรือไม่สวยพี่ก้องให้ดังค่ะ
แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าก็ยังคงดูเด็กอยู่นะครับแต่ก็ไม่รู้ก็ต้องวัดจากตัวจริงครับให้ดังครับ
2 ใน 3 เสียงให้น้องตาวดังค่ะตอนนี้ไปพบกับน้องตาวค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตาว Lalita กันบิดาค่ะ
ระหว่างการเป็นนักแสดงกับเป็นนักร้องชอบอะไรมากกันนะ
อยากเป็นนักแสดงค่ะ หนู ไม่เคยร้องเพลงมาก่อนค่ะ แล้วก็เวทีนี้เวทีแรกที่หนูจะร้องเพลงค่ะ
โอ้
โอเคค่ะ งั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับน้องตาวค่ะ
รอคนจะมาคนจะมามองตา รอใครจะมาใครจะมาดูแล รอไปนานๆฉันก็ชักท้อแท้ หวังไว้แค่เนี้ยแค่ได้พบเจ้าชาย พอมีเธอมามีเธอมาวนเวียน เธอยังเนียนยังเนียนกันไป ตามองกันไปมองกันมาทีไร จะทำยังไงเธอในใจสบปากโซโซอยู่ที่โน้นก็โซโซถ้าจะพร้อมก็โดดโดดเข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหดน้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้พี่ดูดูแล้วจะทางโอเคน้องยินดีถ้าพี่ไม่โรเลพี่เกเรน้องก็คงเซโน
ตาว พี่หนูดังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในแง่ของการแสดงการสื่อสารกับผู้ชมคนดูอะไรเงี้ยคือพี่จากเห็นใน VTR เห็นในดร.ขวัญใจก็คือจะเป็นมุมน่ารักน่ารักสำหรับในครั้งนี้พี่ยังไม่ค่อยประทับใจมากเท่าไหร่ก็ต้องขอโทษด้วยแต่ว่าพี่ให้ดับครับ
ขอบคุณค่ะ
มันยังดูไม่ออกเพราะว่ามันมีบางมุมที่รู้สึกว่าดูสดใสเป็นธรรมชาติน่ารักแต่ยังไม่เห็นความสามารถทางด้านการแสดงถ้าเกิดว่าเต๋อจะรังเกียจไหมถ้าจะลงไปเล่นละครให้กับน้องให้พี่แพมดูอะค่ะจะรังเกียจไหมคะ
งานสบายของเต๋ออยู่แล้ว
เอ๊ะในสคริปต์ไม่เห็นมีเลยนี่ครับ <laughs> ได้ครับผมยินดี
เอาจากละครช่อง3นี่แหละ
คุณเต๋อคุณเต๋อ
อะไรครับ
พาด็อกเตอร์ขวัญใจเล่นเองได้เนี่ยด็อกเตอร์ขวัญใจลงไปเล่นเองแล้ว
นี่ด็อกเตอร์ขวัญใจ
ว่าไงครับ
ผมก็รำคาญเสียงแล้วเงียบไปเลย
ขอบอกเลยนะคุณก้อง ถึงเสียงด็อกเตอร์ขวัญใจจะติดลมแต่ถ้านอนซบแล้วจะติดใจนะ
โอ้โห
นี่ได้ยินแค่เสียงก็ไม่อยากซบแล้ว
ยังไม่รู้คอนเซ็ปต์ประจำตัวของด็อกเตอร์ขวัญใจแล้วอย่ามาพูด
อะไรครับอะไร
หล่อล่ำปั้มง่าย
โอ้โห เป็นตู้ก็อยู่ส่วนตู้สิครับ
อาเชิญขอเสียงปรบมือให้กับเต๋อด้วยค่ะ แล้วก็เป็นบทที่ประมาณว่าแอบชอบ แต่ต่างคนก็ต่างคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไปชอบคนอื่น
เต๋อ ถ้าสมมุติว่าเธอชอบคนคนหนึ่งแล้ววันเกิดเขาเธออยากจะเอาอะไรให้เขาหรอ
ก็ถ้าเป็นวันเกิดเขาเราก็คง ไปอยู่กับเขามั้ง แต่ก็ ไม่รู้ดิอาจจะอยากอยู่กับคนอื่นมากกว่าก็ได้มั้ง
อยู่กับใครอ่ะ
ก็เห็นเมื่อวานจะไปหาคนชื่อกล้องอะไรไม่ใช่หรอ
อ๋อ พี่ก้องน่ะเหรอเขาเป็นรุ่นพี่เราอ่ะ
ก็คงสนิทกันนะเนอะ
เออ นี่
อะไร
ถ้าเป็นเธอเธอจะให้อะไรเขาว่า
ไม่รู้ดิก็ต้อง ดูก่อนว่าอยากได้อะไรอ่ะ
เหรอแล้วถ้าเป็นเธอเธออยากได้อะไรอ๋อ
อยากได้รถอ่ะ อยากได้รถสักคันหนึ่งเราจะได้ขับไปรับไปส่งคนที่เรารัก
รถเลยเหรอ
จะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันบนรถ
เราพอจะหาได้นะแบบที่มันเข็นถอยหลังแล้วก็ปล่อย แบบนั้นได้ไหมอ่ะ นะ
อ๋อ แล้วเธออยากได้อะไรอ่ะถ้าเป็นเธออย่างเงี้ย
ถ้าเป็นเราเหรอ
อืม
เราอยากได้คนดีๆมาดูแลสักคนเพราะเราก็โสดอยู่ตรงนี้มานานแล้วอ่ะ
โอเค ขอเสียงปรบมือให้น้องตากับ
โอเค
ขอบคุณค่
เต๋อด้วยค่ะ
ครับ
ะ
พี่ว่าด้วยการพูดนะฮะน้องยังมีปัญหาเรื่องการพูดอยู่
อืม
ต้องฝึกการพูดใหม่ถ้าจะเป็นนักแสดง
ค่ะ
น้องเขาหัวไวดีนะครับในหลายๆอย่างคือค่อนข้างจะมีเซนส์ในการแสดงเหมือนกันแต่ว่ายังส่งอารมณ์มาได้ไม่เต็มที่อาจจะเพราะเกรงหรืออาจจะแบบประหม่าหรือว่ากังวลอะไรเงี้ยครับ
มาถึงการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่แล้วค่ะ น้องตาวคะ
ค่ะ
พี่แพมให้โอกาสน้องตาวเนี่ยไปฝึกพูดให้ชัด
ค่ะ
คราวนี้เนี่ย พี่แพมให้ดังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
สนับสนุนโดยนิติพลคลินิก ไทยประกันชีวิต กานิเย่เมน Charcoal Black Foam สาหร่ายทอดกรอบโอโนริ True Move H 3G Plus Nat B จาก Mega We Care Superstar College of Asia Latitude Condo A-BAC บางนา Palladium World Shopping U2Pay TV Ice LED บริษัท Master Ad จำกัดมหาชน
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์